เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะกล่าวตามคุณครูสงกรานต์นะคะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศล ให้กับ เด็กชายธีรพงษ์ เพียรกสิวิทย์ เด็กหญิง ปติญญา เทศจำปา ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
อาสตุมาเต ภ วัต ตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภะ สุ ทาปจาย ปิ อาทินนาสังฆังสุปฏิทิตา โส อุปกาป
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ค่ะ อันนี้ก็